มุกเลยไม่ใช่หรอกตกใจ อ๋ออัพ มีแค่ yes don't don't worry don't worry อ๋อ อ่าเป็นอ่า อ่าที่ปั่นที่เหมาะสมกับกีฬาวีลแชร์นะคะ เพราะว่ามัน
ยังจูบอยู่เลยค่ะ อ๋อยังใช่องศาจริง
ค่ะสวัสดีค่ะสายสุนีนะคะนักกีฬาฟันดาบสำหรับความพร้อมที่นี่นะคะเท่าที่สายสุนีมาสำรวจตั้งแต่วันแรกนะคะ ก็ถือว่าพร้อมนะคะ อย่างเช่นตอนนี้สายสุนีอยู่ในฟิตเนสก็ถือว่ามีฟิตเนสนะคะ แล้วก็ ห้องพักสะดวกสบายค่ะ แล้วก็สถานที่ก็สะดวกสบายเรื่องอาหารการกินสายสุนีกินได้ค่ะ เพราะว่ามีอาหารเอเชีย มีข้าวแล้วก็มีอาหารยุโรปบางอย่างที่สายสุนีกินได้ ก็ถือว่าความพร้อมที่นี่ก็โอเคนะคะ ส่วนสายสุนีก็ ในการแข่งขันในครั้งนี้ก็ถือว่าพร้อมในส่วนตัวนะคะ คือว่าพร้อมก็คือร่างกายก็ ทุกอย่างที่ซ้อมมาจากประเทศไทยถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ในตัวละ แต่สายสุนีมั่นใจว่าจะเอามาใช้ได้ แล้วก็พร้อมที่จะ เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ว่าจะพยายามเอาเหรียญทองให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สำหรับ ตารางการแข่งขันของสายสุนีนะคะ เริ่มแรกจะเริ่มซ้อมตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปค่ะเขาเปิดให้ซ้อมแล้วแต่วันหนึ่งอ่ะเขาจะให้ซ้อมเป็นเวลานะคะ ของสายสุนีก็เริ่มต้นตั้งแต่พรุ่งนี้ก็คือช่วงเช้าก็ให้ซ้อมแค่สองชั่วโมงนะคะ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ คือซ้อมยี่สิบสี่จะไม่มีตารางซ้อมเพราะว่าจะแข่งขันวันที่ยี่สิบห้า สำหรับวันที่ยี่สิบสามก็เราจะจะรู้ผลแล้วนะคะว่าเราจะมีการประชุมของผู้จัดการแล้วก็จะรู้ว่าเราจะแบ่งสายยังไงแล้วเราเจอใครบ้างนะคะ แต่ณเวลานี้รู้แต่กำหนดการในการฝึกซ้อมและการแข่งขันนะคะ แต่วันที่ยี่สิบสามเดี๋ยวจะอัปเดตต่อไปนะคะ ว่าสายสุนีมีสายเจอใครบ้าง แล้วเจอคู่ต่อสู้แบบ พอไปไหวไหมสายสุนีจะอัปเดตอีกครั้งในวันต่อไปนะคะ และยังไงก็ส่งแรงใจแรงเชียร์เป็นกำลังใจให้สายสุนีด้วยนะคะ สายสุนีจะเริ่มแข่งวันที่ยี่สิบห้ากลับไปยี่สิบหกยังไงก็เป็นกำลังใจและเชียร์เชียร์พวกเราด้วยนะคะ